เขาจึงต้องออกจากราชวัง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ถึงจะรักขนาดไหนเมื่อโดนกีดกันขนาดนั้น
พี่กลับไปหาพี่เพชรกันเถอะ
ลำพึงกลับบ้านครับ
ปล่อยนี่ลำพึง
มาเจอเจ้าเพชรเข้าพอดี
พี่เพชร
ลำพึง
โผเข้าหากอดพี่ชายด้วยความเสียใจ
พี่เพชร
พี่เพชร
ฉันขอโทษ
ลำพึง น้องผงร้องไห้กลับมา มีอะไรหรือเปล่า
พี่เพชร ฉันไม่น่าไปกับเขาฉันน่าจะเชื่อพี่ พี่รู้ไหม ความจริงแล้ว องค์ฉัตรแก้ว เขามีพระคู่มั่นอยู่แล้วเขากำลังจะต้องแต่งงานกับองค์หญิงเพชรชมพูจ้ะพี่
มีพระคู่มั่นอยู่แล้ว งั้นก็แสดงว่ามันผิดสัญญา งั้นมึงกับกู ต้องเห็นดีกันดิ
พี่เพชร
ลำพึง
ฉันขอเถอะนะพี่อย่างน้อยองค์ฉัตรแก้วเขาก็เป็นผู้ชายที่ฉันรัก
ปล่อยพี่
อย่าไปถือโทษโกรธเขาเลย
ลำพึง
เรากลับไปอยู่บ้านนอกกลับไปเป็นหมอยากันเหมือนเดิมเถอะพี่
เจ้าเสียใจขนาดนี้เจ้ายังปกป้องมันอยู่อีกหรือไง
จ้ะพี่ฉันขอนะพี่นะ
เจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าจะกลับไปอยู่ที่บ้านเราจริงๆ
ฉันมั่นใจจ้ะ
เมื่อรู้ว่าน้องช้ำใจผู้เป็นพี่พยายามจะปลอบใจน้อง
ฉันกับลำพึงกลับมาอยู่บ้านแล้วนะพี่เพชร
จ้ะพี่
พาน้องกลับบ้านเพื่อไปเป็นหมอยาดังเดิมปล่อยให้ชีวิตนั้นผ่านไป ส่วนด้านเจ้าพันนั้นยังเสียอกเสียใจ
ข้าจะไปกระโดดเหวข้างหน้า ไอ้พันจุดตัดสินใจขอเลือกความตายเป็นที่ตั้ง รักมาวุ่นวายไร้ความหวังเพราะรักที่สร้างมันสั่น ต้องมาละทมวอนยมมาทูต ลงมาช่วยฉุดวิญญาณ
ตัดสินใจดับชีวิตในการโดดเหว
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดไป
ไม่ทันครับฟ้า
ตายแล้ว
ลำเพอ
ไม่ทัน
ตายแล้วพี่เราช่วยไม่ทันแล้ว
ตายแล้วอาลิเกเลิกกลับ
ไปไปไปกลับกลับกลับ
ไหน เดี๋ยว
ยังโอ้ยโอ้ยอยู่ปากเหว
เดี๋ยว
อยู่ปากเหว
เดี๋ยวปีนขึ้นไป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 ก่อนปีนขึ้นไปก่อน
ไปค้างกับกิ่งไม้อยู่นะครับช่วยขึ้นมาได้
ปีนขึ้นไปก่อนโอ้โห ลำเพอ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ขอบใจเจ้ามาโอ้ย
ยากเย็นแสนเข็ญ
ขอบใจเขามาก
นี่ คุณจะฆ่าตัวตายเหรอ
ข้าขอบใจเจ้ามากไม่ได้เจ้าข้าตายไปแล้วนี่เจ้าเป็นใครเนี่ย
โอ้โห ลูกนี้ไม่น่าช่วยมาเลย
ทำไม
เหมือนช่วยผิดคนไงก็ไม่รู้เดี๋ยว
โอ้ยขาข้าหักขาข้าหัก
พ่อหนุ่ม ฮะขาหัก
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
อ่ะช่วย
เจ้าช่วยข้าทำไม
เจ้าต่างหาก จะฆ่าตัวตายทำไมมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ข้ามันยังแผลปวดแปบใจเหลือเกิน
โถเอ้ยน่าสงสารจังเลย
เป็นอะไร
ฉันไปรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นถึงพระมหากษัตริย์เขาเป็นถึงพระราชธิดา
ฮะ มีคนรักเป็นด้าธิดา
ถูกต้องแล้ว
มันก็น่าจะความสุขอยู่แล้วจะมาฆ่าตัวตายทำไม
เหตุผลที่ฉันฆ่าตัวตายเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ยอมรับฉัน ไล่ฉันออกมาแล้วก็บอกว่าไอ้เมียฉันมันมีพระคู่มั่นอยู่แล้ว
เดี๋ยว เรื่องมันคุ้นๆจังเลยเมียเจ้าชื่ออะไร
เมียฉันชื่อเพชรชมพู
เพชรชมพู
เพชรชมพู
ชมพูเดียวกันปะเนี่ย
น่าจะชมพูนี้แหละพี่
นู่น น้องฉันก็มีผัวเป็นเจ้าเหมือนกัน
นี่
จริงเหรอ
องค์เพชรชมพูพี่จะต้องแต่งงานกับองค์ฉัตรแก้วใช่ไหม
ไอ้ฉัตรแก้วชื่อนี้ชุนหูข้ามาก
ชุนหูใช่ไหม
นี่เจ้าก็ได้กับฉัตรแก้วเหรอเนี่ย
ฉันใช่ฉันเป็นเมียฉัตรแก้ว
มานี่ที่ทีเด็ดไหม
อะไร
เดี๋ยวถามเรื่องอะไรกันเนี่ย
อะไร
ถามถึงเรื่องว่าเจ้าเนี่ยเขาหน้าตาดีมีทีเด็ดไหม
เจ้าสองคนไม่ต้องเอาเวลามาเสียใจ เจ้ารักเมียเจ้าหรือเปล่า
รักสุดหัวใจจ้ะ
และเจ้าละลำพึงรักผัวเจ้าหรือเปล่า
ที่สุดของชีวิตเลยพี่
เดี๋ยว แม่น่าปล่อยให้กระโดดน้ำตายทั้งคู่ไม่น่ามาช่วยกันเลยเอาอย่างนี้ ฉันจะพาเจ้าสองคนไปทวงสิทธิ์ความเป็นผัวเป็นเมียคืนจะไปไหม
ไปสิจ๊ะ
ไปจ้ะพี่
ไปก็ไปสิไปมาช่วยประคองก่อน
เจ้าเพชรวางแผนให้น้องทั้งสองนะให้สมหวังกับความรัก
โอ้ ไม่น่ามาช่วยเลยปล่อยให้ตายไปสักกระเดีย
ไปตามผัวตามเมียกลับมา